ตู่ ปิยวดีอัปเดตอาการผ่าตัดเข่าแบคทีเรียลงกระเพาะเผยวิ่งไม่ได้ตลอดชีวิตเรียกว่าเขาออกโรงพยาบาลติดๆกันสำหรับผู้จัดคนสวยตู่ ปิยวดีมาลีนนท์หลังเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเข่าไปเมื่อช่วงต้นปีและได้กลับบ้านไม่นานปรากฏว่ามีเหตุให้ต้องกลับมาแอดมิดโรงพยาบาลอีกรอบเนื่องจากแบคทีเรียลงกระเพาะล่าสุดตู่ ปิยวดีกลับบ้านได้แล้วโดยได้โพสต์ภาพขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมอัปเดตอาการผ่าตัดเข่าและแบคทีเรียลงกระเพาะให้ฟังว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากจริงๆขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันนะคะทุกไลค์ทุกคอมเมนต์สร้างพลังได้วดีกลับบ้านแล้วค่ะสิ่งที่ต้องระวังต่อไปคือลิ่มเลือดซึ่งสามารถเกิดได้หลังผ่าตัดต้องกินยาสลายลิ่มเลือดจึงยังไม่สามารถส่องกล้องกระเพาะได้ต้องนัดมาส่องกล้องกระเพาะภายหลังเพื่อรักษาโรคแบคทีเรียลงกระเพาะคุณหมอแจ้งว่าวดีจะวิ่งไม่ได้ตลอดชีวิตต้องหมั่นทำกายภาพเพื่อให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงกล้ามเนื้อจะช่วยพยุงกระดูกได้ตอนนี้กายภาพวนไปเพื่อให้กลับมาเดินได้ปกติก่อนเรื่องวิ่งค่อยว่ากันอีกทีเนาะต่อไปต้องคอยระวังเรื่องน้ำในเข่าสำคัญมากเพราะเป็นตัวกันไม่ให้กระดูกเข่าสองชิ้นกระแทกกันใครเข่าดังกรอบแกรบต้องลองเช็คเรื่องน้ำในเข่านะคะสุดท้ายระวังไม่ให้อ้วนเพราะยิ่งน้ำหนักเยอะแรงกดที่เข่าก็จะมากตามไปด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ